สวัสดีค่ะพวงมาลัยสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ พวงมาลัยวันแม่นะ move on จากพวงมาลัยไม่ได้ เพราะว่าปีนี้ต้องให้เขาจริงๆค่ะ ลวดกำมะหยี่นะคะ <laughs> มาดูวิธีทำนะคะ เราจะใช้สีขาวนมนะคะ มาพันใส่ไม้ลูกชิ้นค่ะ แบบนี้เลย เราใช้มา3เส้นเพื่อจะมาทำตัวห่วงด้านในก่อนนะคะ ติดกาวร้อนให้แน่นหนาค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆติดกาวร้อนเป็นเส้นแรกค่ะ เส้นด้านบนเส้นแรกรอบนึง ด้านซ้ายอีกรอบนึง ด้านขวาอีกรอบนึงค่ะ จะเป็นแบบแต่ละชั้นไปแบบนี้ทุกคน จริงๆเราทำไปจนกว่าเราจะพอใจนะว่ามันแบบว่าอ้วนน้อยอ้วนมากแค่ไหนนะคะ ขี้เกียจมากขี้เกียจน้อยอีกไหมพี่มา <laughs> เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราทำไปแล้วมันไม่พอดีเราก็สามารถที่จะตัดได้เสริมได้นะคะ เติมแต่งได้หมดเลยนะคะ พวงมาลัย DIY ของเราค่ะ พอวนรอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้พวงมาค่ะ1พวงพอดีนะ1ถ้วน ใส่ด้านในด้วยอะไรที่มันเป็นแบบว่าต้องสลับวางอ่ะ เราก็สามารถที่จะใส่ดอกมะลิไปได้นะคะ เวลาเรามองเผินๆนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบกลีบของดอกรักเรียงทีละเส้น ซึ่งมันเป็นงานละเอียดมาก แต่ว่ามันสวยมากจริงๆทุกคน ไม่ทำไม่ได้เนาะ ลายนี้ก็ต้องมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวพวงนะคะ ต่อไปนะเราก็จะมาทำตัวอุบะกันต่อนะคะ เริ่มจากดอกรักนะคะ อันนี้บิดแค่4นะคะ ตัวแบบเป็นกาวร้อนแท่งใหญ่ค่ะ ก็กดแล้วก็บีบลงไป แล้ว Papapha ก็จะไปร้อยกับไม้ลูกชิ้นแบบนี้ แล้วก็บิดขึ้นอย่างนี้เลยเทคนิคนะ เพื่อให้เขาร้อยง่ายๆทุกคน นี่ประมาณนี้ อันนี้ดอกรักละ1นะ ต่อไปเราจะมาทำตัวกั้นอุบะกันนะคะ ทำเหมือนดอกไม้เลย ทำจนสุดเลยนะคะ ใช้ทั้งหมด4เส้นค่ะลวด แล้วเราก็มาติดกาวร้อนให้เท่าๆกัน เขาก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งแค่นั้นเอง หมายถึงเวลาเรามองอ่ะ เป็นแนวตั้งขึ้นค่ะ อันนี้จะเป็นแนวนอน มองดูมันจะมีมิตินะ อันนี้ใช้เส้นเล็ก2เส้นค่ะ แล้วก็ยิงกาวร้อนให้เขาเป็นห่วงๆเหมือนกันแล้วเราก็นำมาติดด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ
พอเสร็จแล้ว
ต่อไปเราจะมาทำตัวดอกไม้นะ วันนี้นะดอกกุหลาบของเราเป็นดอกกุหลาบลีดด้วยนะคะ อยากให้ทำเทคนิคนี้ที่ทำไปอ่ะมันค่อนข้างที่จะเป็นใบเล็ก แล้วเวลาติดด้วยกัน4ใบแล้วมันเล็กเกินไปทุกคน นี่นะคะ บิดไปบิดมานะ ตัวกลีบนะคะ ไม่ได้มัดกับอะไรเลยค่ะ พันน้องเข้าไปเฉยๆเลย เพราะเวลาเราใช้ตัวหนีบใช่ไหม เขาจะแน่นไปเลยอย่างเงี้ย จะไม่บีออกทุกคน หนีบความร้อนระวังมือด้วยนะนิดนึง หายร้อนแล้วค่อยยิงกาวนะคะ แบบนี้ค่ะ ตอนแรกจะทำแค่4เส้นเนาะ อันนี้ทำไปหลายๆเส้นเลยค่ะ เวลาประกบน้องก็จะได้ไม่อ้ามาก อันนี้เป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ ทำเป็นตัวกั้นอุบะอีกที กั้นดอกไม้นะ เพื่อให้ดูมีมิติค่ะ แล้วค่อยใส่สีเขียวอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือสีละมุนมากแม่ ชมพูกับเหลืองอ่อนนี่มันคือแบบใช่อ่ะ อันนี้เราใช้การติดนะคะ ไม่ต้องร้อยค่ะ เพราะว่ามันจะติดไปหลายชั้นหน่อย ต่อไปสีเขียวเราก็ใช้ทั้งหมด5นะคะ หมุนทำเหมือนดอกไม้แล้วก็ยิงกาวร้อนแล้วก็ติดไปเหมือนกันค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วตัดออกก็เสร็จ แล้วก็ร้อยดอกมะลิลงไปนะคะ และติดดอกไม้ลงไปได้เลย อันนี้เสร็จแล้วอุบะ ใช้ทั้งหมด 5 อุบะนะคะ 5 ขาเขาเรียก 5 ขา นี่เสร็จแล้วพันรวมกันนะ ตามที่เราต้องการเลย พันให้ตรงนี้มันอ้วนๆหน่อยทุกคน เวลาใส่เข้าไปในตัวที่กั้นอุบะแล้วจะได้แบบแน่นๆหน่อย หามุมที่สวยที่สุด ติดกาวค่ะ ยิงกาวแล้วก็ใส่เข้าไปเลย เข้าไปลึกๆ อย่าให้เขาโผล่เยอะนะ โผล่เยอะบางทีไม่สวย Papapha ว่า เข้าไปลึกๆเลย แล้วต่อไปนะคะ เราจะมาทำตัวดอกใหญ่กัน ดอกใหญ่ไปแล้ว 6 ใช่ไหม เราก็มาทำตัวนี้เสริมข้างๆ เพื่อให้เขาอะดูแบบดอกบานขึ้น เทคนิคใหม่ เทคนิคใหม่ อันนี้นะ เสียใจอะใส่น้อยไป เลยต้องไปเติมสัก 2-3 รอบเกสรค่ะ ใช้เกสรสีแดงเพื่อให้มันจึ้ง นี่เสียบลงไปเลย อันนี้คือดูอย่างนี้ดูเหมือนเยอะใช่ไหม แต่พอไปขึ้นพวงแล้วมันน้อยเกินไป ก็เลยใส่เพิ่มไปซะเยอะเลย อันนี้เป็นดอกไม้ธรรมดานะคะ แต่ว่าเราทำเป็นหลากหลายสีสัน แล้วก็ใช้อาเซโดอะไรพวกนี้นะ ใช้สีฝุ่นอะไรอย่างนี้ปัดๆ ให้เขาดูมีมิติขึ้น แล้วฉะนั้นน่ะดอกเราก็จะกลายเป็นหลายๆสีไปนะคะ ถึงจะเป็นสีเดิมแต่ว่าพอปัดๆแล้วมันจะขึ้นเป็นหลายสีสวยมากทุกคน แล้วตัวนี้ Papapha ก็ติดเพชรอีกแล้วนะคะ <laughs> ไม่ติดมุกติดเพชรอีกแล้ว ชอบติดเพชรอะสวยดีทุกคน นี่เราก็เริ่มเอาดอกใหญ่ติดตรงกลาง แล้วก็ทุกดอกติดไปเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้ค่อนข้างตัดยากนิดนึงนะ ใช้เวลาถ่ายไปประมาณชั่วโมงหนึ่งตัดออกมาได้เท่านี้ทุกคน นี่เสร็จแล้วนะคะ สวยไหมนี่เห็นไหมเติมที่หลังบอกแล้ว แล้วเราก็มาทำใบเขาใบเขาก็ไม่มีอะไรมากทำเหมือนเมื่อกี้เลย คือเอาสีเขียวๆมาแซมๆให้ดูเหมือนใบนะ เสร็จแล้วทุกคนสวยมาก คุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ